สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้มี offroad สายลุยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ จะเป็น ห้า รู หก รูนะคะ มีมาใหม่นะคะ สวยๆนะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ หก รูนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางซูแม็กนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ จัดโปรราคาถูกไปเลยนะคะ ชุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่กระบะนะคะ หก รูนะคะ ตัวสูงนะคะ ได้เลยไม่ต้องยกนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดที่สองกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็น offroad สายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยเลย ชุดนี้จะมาพร้อมยางเลนโซ่นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูดอกยางกันเลยนะคะ นี่ นี่ เส้นที่หนึ่งนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ เส้นที่สองนะคะ หนามากๆเลย นี่ เส้นที่สามนะคะ หนามากๆเลยนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ นี่หนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ มาพร้อมยางมือสองนะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ดอกหนาๆนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ นี่ นี่ เดี๋ยวไปดูชุดที่สามกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ offroad สายลุยขอบ สิบหก นะคะ กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ ชุดนี้ก็เป็นล้อใหม่เหมือนกันนะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ นี่ นำล้อใหม่มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ สวยๆเลย ล้อใหม่พร้อมยางมือสอง สภาพสวยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางมอนเตอร์นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวไปดูดอกยางกันเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ดอกยางหนามากๆนะคะ สวยมากๆเลย เส้นที่สองนะคะ ดอกยางหนานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เส้นที่สามนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆเลย เส้นที่สี่นะคะ นี่ ดอกยางหนานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้อเป็นล้อใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ยางเป็นยางมือสองนะคะ สวยๆนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ นี่สามารถถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ร้านนะคะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ราคาลดลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดที่สี่กันเลยนะคะ ชุดที่สี่จะเป็นห้ารูนะคะห้ารูขอบสิบหกนะคะ จะใส่กับกระบะตัวเตี้ยห้ารูขอบสิบหกได้เลยไม่ต้องยกนะคะ ชุดนี้จะเป็นฮัมเมอร์นะคะ กว้างแปดออฟบวกยี่สิบนะคะ ไม่ล้นนะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางไทยนะคะ ยางไทยหลินหลงนะคะ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เป็นยางใหม่ปียี่สิบสี่นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ นี่ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อแท้เลนโซซูดนะคะ กว้างแปดออฟบวกยี่สิบเหมือนกันนะคะ นี่ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ มาพร้อมกับยางไทยนะคะ ยางหลินหลงนะคะ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกปียี่สิบสี่นะคะ ชุดนี้จะเป็นคอสวิน เอ ที ทู นะคะ ลายตัวหนอนนะคะ สวยมากๆเลย นี่ ลายตัวหนอนนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ยางปียี่สิบสี่นะคะ จัดโปรราคาถูกไปเลยนะคะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ขอบสิบหก ห้ารูหกรูนะคะ หรือว่าจะเป็นขอบสิบแปดนะคะ ขอบยี่สิบนะคะ ที่ร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ ขอบสิบแปดนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นยางปียี่สิบสี่นะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นขอบยี่สิบนะคะ ขอบยี่สิบนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ยางปียี่สิบสี่เหมือนกันนะคะ อ่า อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ หรือจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่ ถ้าเป็นเก๋งนะคะ นี่ ถ้าเป็นเก๋ง อ่า ขอบสิบห้านะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ยางปียี่สิบสี่นะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นนะคะ เพิ่ม เก้าพัน บาทนะคะ นี่ ราคาจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ลบเทิร์นล้อเก่าลงไปก็จะเหลือประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ นำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ จะเป็นเก๋งนะคะ สี่รูห้ารูนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะมีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ใครอยู่ใกล้นะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยนะคะ นี่ นี่สายลุยนะคะชุด แปดพันเก้าร้อย บาทก็มีนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะล้อพร้อมยางนะคะ นี่มีให้เลือก หลายแบบหลายเกรดหลายราคานะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ offroad สายลุยขอบสิบหกนะคะชุดนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะล้อพร้อมยางนะคะล้อมือสองนะคะนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นลดลงไปอีกนะคะจาก แปดพันเก้าร้อย ลดลงไปอีกนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ ใครชอบแบบไม่ล้นห้ารูหกรูนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ นี่ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะยินดีต้อนรับนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ